ทางมติชน ส่งซองกฐินมาแล้วครับ เป็นกฐินสามัคคี นะเพื่อร่วมสมทบทุนจัดพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วง และสนับสนุนศูนย์มอญศึกษาที่วัดม่วง ริมน้ำแม่กลองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคม ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีมะแม่ จุลศักราชหนึ่งสามหกห้านะครับก็สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี่แหละ มติชนจะไปทอดกฐินที่วัดบ้านม่วงนี่ เขาจะมีฉลององค์กฐินก่อน เป็นการฉลององค์กฐิน ที่ทางสำนักพิมพ์มติชน นะฮะ ได้จัด ขึ้นที่ โรงละครแห่งชาติ ในวันพฤหัสบดีที่เก้าตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นงานฉลองกฐินสามัคคีมติชน เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ที่โรงละครแห่งชาติโรงใหญ่ มีการแสดงต่างๆมากมาย พอเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกา มีปี่พาทย์ชาติพันธุ์มอญลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยนักดนตรีเชื้อสายมอญ มีลูกทุ่ง เกียรติยศชายเมืองสิงห์เชื้อสายมอญศิลปินแห่งชาติ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติ ก็มาดำเนินเพลงให้เพลิดเพลิน พอบ่ายสี่โมง ด็อกเตอร์นิธิเอียวศรีวงศ์ แห่งมหาวิทยาลัยเที่ยงคืน ปาฐกถานำ เรื่องมอญศึกษาในสยามประเทศ เวลาบ่ายโมงครึ่งระบำหงส์ทอง โดยศูนย์วัฒนธรรมอำเภอพระประแดง โรงเรียนอำนวยวิทย์จังหวัดสมุทรปราการ พอ บ่ายสี่โมงสี่สิบห้านาทีมีการเสวนาครับอันนี้สำคัญ เป็นเสวนาประวัติศาสตร์โบราณคดีมอญและรามัญประเทศ โดยรองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโพดม ดอกเตอร์ชาญวิทย์เกษตรศิริ ดอกเตอร์สุเนศชุจินทรานนท์ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวิไลเปรมศรีรัตน์ สิบเจ็ดสี่สิบห้า แจ้งคลายสีทอง ซึ่งเป็นมอญสองพี่น้องสุพรรณบุรี ศิลปินแห่งชาติ ขับร้องเพลงมอญดูดาว สุภชัยจันทรสุวรรณ รำมอญพลายชุมพล สิบแปดนาฬิกาละครผ่านทาง กรมศิลปากรเรื่องราชาธิราช ตอนพระยาน้อย ชมตลาด ได้เมยมณิก นะฮะ เสรีหวังในธรรมศิลปินแห่งชาติอำนวยการแสดงพร้อมทั้งศิลปินกรมศิลปากรครบครันเลยทีเดียวคณะใหญ่ ปกรณ์พระเอกศิลปากรนั้นรับบทพระยาน้อย วันธนีม่วงบุญ ก็นางเอกของ ศิลปากร รับบทเมยมณิก แล้วก็มีศิลปินตลก ถนอมนวลอนันต์ประสาททองอารามจรัญภูลาภและ อื่นๆอีก เข้าชมฟรีนะครับ ท่านที่ไปชมแล้วสามารถร่วมทำบุญใส่ตู้บริจาคตามกำลังศรัทธา ที่หน้าโรงละครแห่งชาติ พร้อมรับของที่ระลึกเป็นสูจิบัตรมอญ โดยสุจิตวงเทศ บรรณาธิการศิลปะวัฒนธรรม หรือท่านจะโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอรุณอมรินทร์ ชื่อบัญชีนั้น พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วง เลขที่เท่าไหร่นั้นไต่ถามเอาเอง เพราะว่าบอกไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่มีใครจะจด อันที่จริง เงินที่ใส่ตู้บริจาคนั้นนะจะเป็นน้ำเป็นเนื้อเป็นกอบเป็นกำมากกว่าการโอนเงินซึ่งจะต้องเสียเวลานะครับ ก็ <coughs> อย่าลืมในวันที่เก้าตุลาคมเป็นวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกา ผมยังนั่งคิดอยู่ว่า ผมจะไปร่วมงาน ได้ทันหรือไม่ ถ้า เครื่องบินไม่ ดีเลย์ มาถึงกรุงเทพ ตามเวลาคือในตอนเช้าวันที่เก้า จะเรียกว่า อาบน้ำแต่งตัวสักพักหนึ่ง แล้วจะโฉบไปดูก็ได้ เพราะว่าทางมติชนกับผมนี่ก็ผูกพันกันมาอยู่เป็นเวลานาน อีกประการหนึ่งเรื่องของมอญนี้ ผมก็ไม่ได้ทราบตอนหลัง ว่า ราชวงศ์จักรีนี้ ได้มีความสัมพันธ์สืบเชื้อสายมาจากมอญ โดยพระราชหัตถเลขา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ทรงมี พระราชหัตถเลขาไปพระราชทานเซอร์จอห์นบาวริง แล้วก็เล่าให้เซอร์จอห์นบาวริงฟังว่า ราชวงศ์จักรีเหล่านั้น สืบทอดมาจากขุนนางมอญ สองท่าน คือพระยาเกียรติพระยาราม ตอนนั้นเป็นขุนนางมอญรับราชการอยู่กับพม่า เพราะว่าพม่ามาปกครองมอญอยู่ รู้ความ ว่า ได้รับคำสั่ง ให้มาตีตลบทัพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทาง <coughs> พม่าเรียกให้มา ช่วยกันปราบ กบฏทางเมืองอังวะ ตอนนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีอยู่ กับทางด้านพม่า เพราะว่า ทางพม่าเคยนำเอา ไปเป็นตัวประกัน แต่ก็ได้ถูกเลี้ยง แบบ พระราชบุตร เมื่อได้รับคำสั่งจากพม่า ก็ยกทัพมา แต่มีคำสั่งลับให้ขุนนางมอญ ตีตลบทัพ เมื่อถึงที่ซุ่มโจมตีซึ่งทางพม่าวางกำลังไว้ <coughs> และให้ฆ่า สมเด็จพระนเรศวรใช่เพราะว่าเก่งนัก ไปตีเมืองรุมเมืองคัง ก็เก่ง ใครๆตีไม่ได้พม่าตีไม่ได้แต่สมเด็จพระนเรศวรตีเมืองรุมเมืองคังได้ ทิ้งเอาไว้จะเป็นเสี้ยนหนาม ก็เลยจะกำจัด ปรากฏว่าขุนนางมอญทั้งสองท่าน นำความไป เล่าให้ พระอาจารย์มหาเถรคันฉ่องฟัง ก็เลย บอกกันมาว่าไม่ สงสาร ก็เลยนำความไปกราบทูล หลังจากนั้นมา ก็ ทรงตัดขาดสัมพันธ์ทรงหลั่งน้ำจากพระเต้าสิโนทก ขาดกันกับพม่า แล้วก็นิมนต์มหาเถรคันช่องพระยาเกียรติพยาราม ไป อยู่ที่กรุงศรีอยุธยา และพระยาเกียรติพยารามนี้ก็มีลูกหลานสืบเชื้อสายมา เป็นโกษาปาน โกษาปานก็คือ ต้น เนี่ยทางวงของราชวงศ์จักรี มาโดยตลอดแล้วยิ่งไปกว่านั้น สมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นก็ได้ธิดาเศรษฐีมอญ ที่บางช้าง ก็เลย ราชวงศ์จักรีนี้ มีสายเลือดของมอญ ปะปนอยู่จนกระทั่ง ปัจจุบัน นั่นก็ทำให้เรา รู้สึกว่า ถ้ามีงานเกี่ยวกับเรื่องมอญนี้ เห็นจะต้องขาดไม่ได้ วันที่เก้าผมคงจะ ไปร่วมงาน อย่างแน่นอนครับ
ผมสวยขนาดนี้ต้องคู่นี้จาก Clairol Herbal Essence พบคุณค่าของ Natural Extracts ในแชมพูและครีมนวด ผสานสองประสิทธิภาพเพื่อให้ผมหอม นุ่ม สวย เป็นเงางามยิ่งขึ้น
ขอเช็คด้วยคน
โอ้มาเขย่าความมันกับ Fry Check ชาชาชาที่คลุกเคล้าความอร่อยกับรสชาติเม็กซิกันชิลีด้วยลีลาของคุณเองที่ เค เอฟ ซี เรื่องเฟรนช์ฟรายต้องยกให้เราด้วย
มัลติวิตามินในคลินิกทำให้ผมยิ่งนุ่มสวยจนเป็นมนต์เสน่ห์ให้เคลิบเคลิ้ม คลินิกผมนุ่มสวย ไร้รังแค
ไฮยีน สเปรย์หอมอัดกลีบโฉมใหม่ เฉียบขาดบาดใจ
ปฏิบัติการเร้าใจของสายลับคนใหม่
นี่ของผมด้วยเหรอ
ทุกบทบาทของผู้ชายคนนี้ดุเดือด มีชีวิตเป็นเดิมพัน ยาหม่องตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทา
ตราเสือ